ชพฤกษ์แล้วนะคะ
พวกเราทุกคนช่วยกันนะครับพรุ่งนี้เราไปกาเบอร์สามกันนะครับ
อยู่ตรงแถวแถว แถวแถว
พรุ่งนี้เรากาเบอร์สามกันเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง
หน้าโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ หน้าโรงพยาบาลกรุงเทพหน้าโรง
ขาหมูโบ๊ะบ้าครับพรุ่งนี้ขอเบอร์สามนะครับ
หน้าหน้าอู่ทอง
ร้านนี้อร่อยมากๆเนื้อนุ่มสดๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับฝอกีฬาพันธ์พรุ่งนี้เรากาเบอร์สามกันเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงด้วยกันนะครับ
ค่ะ
พรุ่งนี้แล้วนะครับเราจะเลือกตั้งนายกอบจกันแล้วข้าวปลาแกะสามเอชานมไข่มุกป้าแว่นอาหารตามสั่งนะครับข้าวเหนียวห่อ
สร้างการเปลี่ยนแปลงกันพรุ่งนี้นะคะ เลือกตั้งนายกอบจนะคะ พี่หนูนาก็ เราไปลงพื้นที่กันมากระแสก็ดีนะคะกระแสดีผู้คนก็ให้กำลังใจเยอะมากนะคะ
ที่รปภพรุ่งนี้เรากาเบอร์สามกัน ให้จังหวัดของเรา มีผู้บริหารรุ่นใหม่ให้จังหวัดของเรามีนายกคนใหม่ที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของพี่น้องประชาชนครับแล้วถ้าทุกท่านเชื่อเหมือนหมออ๋องนะครับพรุ่งนี้ท่านออกไปกาเบอร์สามด้วยกันครับ
เราไม่แผ่วนะ แล้วก็ในเมืองก็วนรอบ
พ่อแม่พี่น้องครับเสียงจากหมออ๋องนะครับพรุ่งนี้เราไปเลือกตั้งกันนะครับพรุ่งนี้เราพร้อมใจกันแล้วไปกาเบอร์สามกันให้จังหวัดของเรามีการเปลี่ยนแปลงให้ได้นะครับตื่นแต่เช้าเลยพรุ่งนี้หนึ่งหกแปดเบเกอรี่เราไปเลือกตั้งกันนะครับเบอร์สาม
หมออ๋องก็สุดๆจริง ๆนะคะ ดูซิ ดูซิ มาส่งกำลังใจให้โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ รักหมออ๋องขอบคุณค่ะ
อ่าทุกร้านเลยนะครับพรุ่งนี้เราตื่นแต่เช้าแล้วไปกาเบอร์สามกันนะครับร้านของดาด้วยนะน้ำเต้าหู้นะครับ
อืม ขอบคุณคอมเมนต์นะคะขอบคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์เลยนะ